สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะจีน่าก็อยู่ในที่ถ่ายทำใหม่นะคะ คือมุมใหม่ของจีน่าเองนะคะ ก็ มีไฟแสงสีอะไรเรียบร้อยเลยนะคะ ก็จากคลิปนี้นะคะจะมารับคำท้านะคะ Things Squishy Tag นะคะรับคำท้ามาจาก channel นี่เลยนะคะ channel นี้นะคะ แล้วก็มี channel อื่นที่ท้ามาอีกนะ ก็นี้ด้วยนะคะ ก็นี้นะคะเขาคอมเมนต์มาให้จีน่านะ ก็จีน่าก็จะเอาในคอมเมนต์นี้มาทำละกันเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูข้อแรกกันเลย ข้อหนึ่งนะคะสกูชี่ที่ชอบนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็น อายอมานะคะ เป็นยำเอ่อเค้กโรลใช่ไหมนี่ค่ะ
You must be this tall to ride this.
ซึ่งกลิ่นมันหอมมากนะคะ แล้วก็จะมีบอเชนะคะ ข้างตรงนี้ก็จะเป็น sugar สวยมาก เหมือนจริงนะคะ นี่ก็จะเป็นแพ็กเกจนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนี่ มันก็จะเป็นขุ่นๆหน่อยนะ เวลาใส่กุชชี่ไปก็ จะเห็นนิดๆเนาะประมาณนี้นะคะ ข้อสองนะคะสกูชี่ที่น่ารักนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้เลยนะคะ เป็นน้องไข่กีบูนะ นี่จะเป็นแท็กนะคะ
I know chasing after you is like a fairy tale, but I
ข้อสามนะคะสกูชี่ชอบบีบนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นซาลาเปาของไม่แท้นะคะ
horse is too slow.
มันจะเป็นแบบเอ่อ keychain อย่างนี้นะคะ บนมือนะคะจะว่าเป็นรูปหน้ายิ้มนะคะนี่นะคะสกูชี่ที่ slow นะคะ จะมีเป็นสองชิ้นนี้นะคะ เป็นเอ่อ Mario Man แล้วก็เป็นเอ่อ Vegetable Family นะคะ ซึ่งจีน่าไปขอเพื่อนมานะคะ เพื่อนเขาตัดหัวของมัน ออกแล้วก็ตัวทิ้งไป ซึ่งจีน่าก็ไม่รู้ทำไมนะคะ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นอะไรสีม่วงๆจำไม่ผิดนะ ก็นี่นะคะ มัน slow มากเลยนะ แต่ตำหนิมันก็เยอะด้วย นี่ ค่ะขนาดนี้นะจ๊ะ เยอะมากนะจ๊ะ เยอะมากจริงๆ อาจจะเป็นตัว คือตำหนิมันจะน้อยกว่า vegetable อีกนะ แต่มัน slow มาก นี่นะคะจะเป็นเอิมแท็กนะ สายสามารถยืดได้นะคะ นะคะสำหรับคนที่อยากรู้ว่าจีน่าใครต่อนะคะ อย่าลืมไปดูได้ description box กันด้วยนะคะจากคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย peace love.
My pleasure.